รหัส เค อาร์ ค่ะคุณพี่ ตัวนี้จะเป็นงานหนังนิ่ม ตัวนี้ค่ะฐานกระเป๋าของเขานะคะ จะอยู่ที่ เจ็ด นิ้วครึ่งค่ะคุณพี่ ความสูงอยู่ที่ หก นิ้วเต็ม และความหนาค่ะอยู่ที่ สาม นิ้วครึ่งเช่นเดียวกัน งานจะเป็นงานหนังนิ่มนะคะ งานหนังนิ่ม อะไหล่ของเขาจะเป็นสีเงินรมดำค่ะ สีเงินรมดำ มีซิปด้านหลังด้วย เป็นงานน้ำหนักเบาหิ้วแบบน่ารักมาก ช่องด้านหลังคุณพี่ อันนี้ผ้าซับในสวยด้วยช่องด้านหลังค่ะ ความลึกเนี่ยลึกลงไปได้สุดก้นกระเป๋าแบบนี้เลยนะคะ เหมาะกับบัตรจอดรถคีย์การ์ด ยาดม ยาอม ยาหม่องค่ะคุณพี่ ซิปปากบนหนึ่งเส้น รุ่นนี้เหมาะกับลูกค้าที่โต๊ะทำงานอยู่ที่หนึ่ง ห้องประชุมอยู่อีกตึกหนึ่ง ตัวนี้มีสายสะพาย cross body ให้ด้วยนะคะ กระเป๋าตังค่ะ ตัวนี้สามารถใส่ได้จนถึงไซส์ อุ๊ย เอาจริงนะคุณพี่ เจ็ดนิ้วครึ่งคือใส่ลงไปแบบพอดีเลย พอดี พอดีแบบพอดีความยาวนะคะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งเนี่ยคุณพี่สามารถแบบใส่โทรศัพท์มือถือเพิ่มเติมได้ แล้วก็ข้างนี้สามารถใส่พวงกุญแจรถเพิ่มได้ ขออนุญาตรูดซิป อ่ะคุณพี่กดแล้วยังมีความรู้สึกแบบนิ่มๆอ่ะ มันมีพื้นที่เหลือนะคะ เพราะฉะนั้นกระเป๋าตังยาวใส่ได้ โทรศัพท์มือถือใส่ได้ รุ่นนี้น่ารักมาก หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้นสำหรับรุ่นนี้ หนึ่งห้าสี่ศูนย์ มีสายสะพาย cross body ด้วย ป้ายเต็มของเขาอยู่ที่ สองพันสองร้อย ราคา ซี เอฟ คือ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ คุณพี่ รหัส เค อาร์ ค่ะ คุณพี่สายสะพายยาวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณพี่ใครสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า สะพายได้ อันนี้ยังปรับเพิ่มได้อีกหนึ่งรูเลย แล้วก็ปรับสั้นได้สุดแบบเยอะเลย เพราะฉะนั้นคุณพี่สูง หนึ่งร้อยห้าสิบ จนถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ได้เลยค่ะ สีที่กัญญา present อยู่ตอนนี้คือ เค อาร์ ตาลนะคะ เค อาร์ ตาล สีที่สองค่ะคุณพี่ เค อาร์ แทนนะคะ แทนจะออกสีน้ำตาลทองนะ ตามด้วย เค อาร์ ขาวนะคะ ขาวเนาะนะคะ และสีสุดท้ายคือ เค อาร์ ดำค่ะคุณพี่ สี่สีพร้อมส่งคุณพี่